สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องถวิลฟาร์มนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ บรรยากาศช่วงเย็นที่ หมูร้องนะครับ ร้องหิวอาหารแล้วนะฮะ ก็จะเป็นรถ ใส่อาหารนะครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้จุอาหารได้ทั้งหมด100กับอีกประมาณ20กิโลเศษๆนะครับ อาหารที่เราใช้ก็จะเป็น ลำอ่อนนะฮะ ผสมปลายข้าวนะครับแล้วก็ผสมหัวอาหาร เป็นหัวอาหารผงนะครับ เป็นหัวอาหารผงที่ใช้สำหรับ เลี้ยงแม่พันธุ์ระยะอุ้มท้องจนถึงเลี้ยงลูกนะครับ บาทต่อกิโลก็ อยู่ประมาณ14บาทเศษๆนะครับอาหารที่เราผสมเอง ก็ถือว่าค่อนข้างแพงครับ พี่ๆเกษตรกรนะเพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างก็ขึ้น นะครับโดยเฉพาะ หัวอาหารผงนะครับซื้อตั้งแต่กระสอบละ680 690ทุกวันนี้ขึ้นมา เป็น790แล้วนะครับระยะเวลาแค่1ปีเศษๆต้องบอกว่า เลี้ยงหมูเยอะต้นทุนอาหารก็เยอะตามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะมีกำไรก็คือ เปอร์เซ็นต์เสียหายต้องต่ำมากๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงการให้อาหารนะครับช่วงเย็น สำหรับแม่พันธุ์ที่ผมให้ก็คือช่วงอุ้มท้องตั้งแต่ วันผสมจนถึง85วันนี้จะกิน มื้อละนะครับมื้อละ ไม่เกิน8ขีดนะครับ1วันก็กินอยู่ ต่อแม่ก็ 1.6 กิโลนะครับ สำหรับแม่ไหนที่อุ้มท้องตั้งแต่85วันขึ้นไปก็จะกินอยู่ นะครับตกวันหนึ่ง4กิโล ก็คือเช้า2โลเย็น2โลนะครับ เพื่อเพิ่มขนาดให้กับลูกเขา ในช่วงที่ ตั้งแต่85วันขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพหุ่นของแม่พันธุ์ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องคุมในเรื่องของ ความอ้วนของแม่พันธุ์ด้วย นะครับสำหรับหมูที่ อ้วนไปก็ จัดการยากในช่วงคลอดนะ สำหรับวันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับเพื่อนๆมาอัปเดตแม่พันธุ์ที่ ไข้หลังคลอดนะครับ3วันที่ไม่รู้กินอาหารเลย นะครับนี่คือ ตัวการสาเหตุครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ลูกเขายังค้างนะครับค้าง ขับออกไม่หมดคือค้าง อยู่ภายในตัวแม่เขานะครับแล้วแม่เขาขับออกมาเอง นะครับในวันที่4ช่วงเช้าวันที่4นะครับ หลังจากที่ขับออกนะครับช่วงนี้ช่วงเย็น เขาก็ลุกกินอาหารเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือ เคสนี้เป็นเคสที่แบบ สังเกตได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าผม จากประสบการณ์ของผมเองคือถ้าแม่ไหนที่รกนะครับรกเขาออกมาแล้วค่อนข้างเยอะแล้วแสดงว่าลูกเขาต้องหมดแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยแม่เนี้ยนะครับตอนที่ ผมทำคลอดเองเนี่ยเราสังเกตจากรกซึ่งรกแม่เขาแล้วก็ออก มาปริมาณที่มากนะครับ มากจนเรามองว่าลูกเขาหมดแล้วแหละ แล้วผมก็ไม่ได้ล้วงเช็คว่ายังมีลูกค้างอยู่หรือเปล่า นะครับ คือมีการช่วยคลอดที่ล้วง แม่นี่น่าจะล้วงได้ประมาณ10รอบ10รอบบวกได้นะครับ มากกว่า10รอบ เพราะว่า เขาไม่เบ่งลูกเลยนะครับ ก็เป็นการช่วยคลอดที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับสำหรับใครที่พี่ๆเกษตรกรท่านไหนที่ล้วงแม่พันธุ์นะครับล้วงแม่พันธุ์ล้วงคลอด ล้วงถี่ๆล้วงบ่อยๆ ต้องตามยาให้ถึงนะครับในเรื่องของยาลดไข้แล้วก็ ยาปฏิชีวนะที่เป็นยา ที่เราเรียกว่ายาแก้อักเสบนะครับอะม็อกซิซิลิน ตัวนี้ต้องตามให้ถึงเพราะว่าถ้าตามไม่ถึงในกรณีที่แม่พันธุ์จะ ป่วยหลังคลอดหรือพอเขาป่วยแล้วเขาไข้เนี่ยน้ำนมเขาจะแห้ง แห้งไปเลยนะครับคือถ้าน้ำนมแห้งก็จะ ลูกเขาก็จะแคระแกร็นแล้วก็ไม่มีน้ำนมให้ลูกเขาไม่มีน้ำนมให้ลูกนะครับลูกเขาก็จะเสียหายในที่สุดแล้วนะครับ สำหรับแม่พันธุ์นะครับเห็นมีพี่ๆนะครับ สมาชิก สอบถามมาว่าแม่พันธุ์ ที่คลอดแล้วนะครับแล้วไม่ถ่ายอุจจาระ ผ่านไป4วัน5วันแล้วนะครับ ใน เทคนิคที่ฟาร์มของผมนะครับที่ใช้ก็คือผมจะใช้ลำอ่อนนะครับลำที่ เลี้ยงหมู ชุดแม่พันธุ์อุ้มท้องนะครับ ที่ผสมปลายข้าวด้วยนะครับมาผสมใส่กับ อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปที่เลี้ยงแม่พันธุ์เลี้ยงลูก นะครับเพื่อ นะครับ ให้แม่พันธุ์ได้ทานลำอ่อนเข้าไปด้วยลำอ่อนถ้าทานในปริมาณที่มากๆเขาจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายนะครับคือเยื่อใยเขาเยอะ นะครับหมูก็จะ ขับถ่ายได้ค่อนข้างง่าย นะครับพอแม่พันธุ์เริ่มขับถ่ายนะครับ เริ่มขับถ่าย เขาก็จะ มีการลุกกินอาหารที่บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงที่แม่พันธุ์นะครับคลอดลูกใหม่ๆคลอดลูก 1-2 วันแรกถ้าเขากินอาหารนะครับในปริมาณที่เพียงพอต่อให้เขาขับถ่ายแล้วก็ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับดื่มน้ำก็จะช่วยให้แม่พันธุ์ไม่ท้องผูก ตรงนี้ครับแม่พันธุ์ก็จะถ่ายง่ายและถ่าย ค่อนข้างไวนะครับอาจจะเป็นวัน หลังวันที่2ของการคลอดหรือวันที่3ของการคลอดนะครับแม่พันธุ์ก็ต้องเริ่มมีการขับถ่ายแล้วนะครับ ก็เป็น สาระที่นำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับแม่พันธุ์ที่ ไม่ถ่ายนะครับก็คือให้กินลำนะครับลำอ่อนผสมกับ อาหารสำเร็จรูปแล้วก็พยายามกระตุ้นให้แม่พันธุ์เขา ลุกดื่มน้ำนะครับบ่อยๆแล้วก็อาหารที่ให้นะครับต้องเป็นอาหารที่สดใหม่ไม่ค้างรางนะครับไม่โดนน้ำนะครับถ้าโดนน้ำแล้วจะมีกลิ่นบูดจะมีกลิ่นเน่านะครับเขาก็จะไม่กินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในฟาร์มนะครับสำหรับนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ลูกหมูนะครับหย่านม ชุดนี้ก็ลูกค้าจองทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้หย่านมได้6 วันนะครับ การให้อาหารลูกหมูเล็กๆก็ให้น้อยๆนะครับ ปริมาณที่น้อยๆแต่ให้บ่อยๆเพื่อกระตุ้นให้เขา กินได้นะครับ ยิ่งเขากินได้เร็วนะครับกินได้เร็วกินได้ บ่อยๆกินได้บ่อยๆแล้วจะกินได้มากนะครับ ถ้าเทให้ ในปริมาณที่มากๆนะครับแล้วน้อยครั้งเนี่ยเขาจะ มีการเล่นอาหารหรืองัดอาหารทิ้งด้วยนะครับช่วงนี้อาหารก็แพง ยิ่งอาหาร เบอร์หมูเลียรางจนถึง15กิโลค่อนข้างแพงนะครับเกือบ800แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นการ save ในเรื่องของ เป็น เทคนิคนะครับการให้อาหารของแต่ละฟาร์มไป นะครับสำหรับนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับให้อาหารหมูขุนในช่วง ตอนเย็นนะครับ ที่ฟาร์มก็จะให้เป็นเวลา นะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับดูที่ นะครับดูที่หมูเป็นหลักด้วยนะครับว่าเขา เราให้อาหารเพียงพอไหมถ้าเขาไม่เพียงพอเราก็จะร้องหิวเราก็อาจจะมีการให้เพิ่ม นะครับในช่วงมื้อดึกในช่วงที่อากาศ ค่อนข้าง เย็นสบายแล้วนะครับหมูเขาก็จะกินแล้วเขาก็จะ ไม่ค่อยหอบร้อนนะครับ นี่ก็เป็น ชุดหมูที่พร้อมขายแล้วนะครับ ชุดพร้อมขายชุดนี้มี26ตัว นะครับพี่เพื่อนครับรอราคา พ่อค้าก็ จับถูกมากนะครับ90ต้นๆเองนะครับ ชุดนี้ผมก็กะไว้ น้ำหนักอยู่ที่110กิโลบวกนะครับชุด26ตัวนี้ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆที่ให้อาหาร นะครับในเล้าขุนด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตนะครับแม่พันธุ์ นะครับที่ไข้หลังคลอดนะครับไม่ลุกกินอาหาร3วันให้กับพี่เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ